ก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยที่เคยได้แชมป์ไทยลีกเมื่อปี สองพันหก แล้วเนี่ยก็ต้องรอถึง สิบเจ็ด ปีเลยทีเดียวนะครับกว่าจะคว้า trophy ได้นั่นเองนะครับนั่นก็คือรามิลเชดาเยฟเนี่ยที่รับค่าเหนื่อยสี่ล้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าแฟนๆเริ่มกังวลแล้วฮะว่าโอ้โหนี่มันอาจจะเป็นของปลอมทำเหมือนหรือเปล่าเนี่ยนะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับหลังเกมฟุตบอลแชมเปี้ยนคัพนะครับก่อนที่จะเปิดซีซั่นนั่นเองนะครับก็ได้แชมป์สักทีนะครับสำหรับแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมนี้ไปได้สองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับทำให้คว้าแชมป์ก่อนเปิดซีซั่นไปนะครับสำหรับถ้วย Thailand Champion Cup นั่นเองนะฮะเกมนี้ได้เวเลนโมต้ากับมาบูธนะครับช่วยกันยิงนะครับก็ถือว่าเป็นแชมป์แรกในรอบ สิบสี่ ปีภายใต้ชื่อของแบงค็อกด้วยนะครับแต่ถ้านับชื่อเดิมก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยที่เคยได้แชมป์ไทยลีกเมื่อปี สองพันหก แล้วเนี่ยก็ต้องรอถึง สิบเจ็ด ปีเลยทีเดียวนะครับกว่าจะคว้า trophy ได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกนะครับแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับทัพแข้งเทพด้วยนั่นเองนะครับแต่เกมนี้ใครได้ดูบ้างครับคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่าถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะฮะก็เปิดเกมแรกกันดูเดือดเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแต่แบงค็อกเองเนี่ยเกมนี้คมกว่าทางบุรีรัมย์นะครับสวนมาแต่ละทีเนี่ยมีลุ้นตลอดเลยนะฮะอีกทั้งหลายๆคนก็เล่นดีนะครับคุณผู้ชมครับใครบ้างล่ะนะครับสุพรรณทองสงแนวรับนะครับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับที่เป็นคนแอสซิสต์ให้กับทางวิลเลนโมตายิงนะครับมาบูธนี่ก็เล่นดีมากนะครับแล้วก็นิติพงษ์เสลานนท์นี่ก็ใช้ได้เลยนะครับเป็น Man of the Match ในเกมนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าสร้างความมั่นใจได้ระดับหนึ่งเลยนะครับในการปราบบุรีรัมย์แล้วก็คว้าถ้วยแชมป์ในรายการนี้ไปได้นะครับก่อนที่จะเปิดลีกกันนะครับแต่แฟนๆบอกว่าอยากจะได้ระดับแชมป์เมเจอร์ถ้วยหลักๆบ้างนะครับนะฮะอันนี้มันเป็นถ้วยแบบกึ่งทางการนะครับยังไม่เป็นทางการมากแต่ว่าก็อยากจะมีผลงานที่ดีในไทยลีกแล้วก็คว้าแชมป์ให้ได้บ้างนั่นเองนะครับก็รอดูแล้วกันในลีกเพราะว่าที่ผ่านๆมาที่แบงค็อกเฉียดมาทั้งนั้นเลยนะครับได้รองแชมป์มาทั้งสามรอบแล้วนะครับอย่างไรแล้วก็รอติดตามแล้วกันนะสำหรับแฟนแข้งเทพนะครับ ส่วนบุรีรัมย์นะครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าขาดความหลากหลายไปนิดนึงนะครับเกมรุกก็ติดติดขัดขัดนะครับนักเตะที่แฟนคาดหวังไว้อย่างมากเลยที่หวังว่าจะระเบิดฟอร์มให้ได้สักทีนั่นก็คือรามิลเชดาเยฟเนี่ยที่รับค่าเหนื่อยสี่ล้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าแฟนๆเริ่มกังวลแล้วฮะว่าโอ้โหนี่มันอาจจะเป็นของปลอมทำเหมือนหรือเปล่าเนี่ยนะเพราะว่าดูเล่นไม่ค่อยสร้างความอันตรายในเกมรุกเท่าไหร่เลยนะครับทำให้บุรีรัมย์เกมนี้เองก็ดูจะเหมือนกับว่ายังจูนอะไรบางอย่างไม่ติดนะครับแล้วก็ก็ต้องใช้เวลาในการปรับกันนิดนึงนะครับก็รอติดตามวีคหน้านะครับไทยลีกจะเริ่มเปิดฉากขึ้นนะครับก็เชื่อว่าแฟนๆบุรีรัมย์ก็คงมองในแง่ดีนะครับเพราะว่าแพ้เปิดหัวบอลถ้วยที่มัน เป็นบอลถ้วยที่แบบกึ่งทางการนะครับขอจบซีซั่นแบบไปชูถ้วยหลักๆดีกว่านะครับไอ้ถ้วยนี้อาจจะทิ้งๆไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็รอดูนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเปิดลีกแล้วนะครับรอติดตามได้เลยสำหรับไทยลีกซีซั่นใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับคุณผู้ชมฮะไปกันที่อีกประเด็นหนึ่งครับควันหลงของตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยนะครับซึ่งก็ในวันสุดท้ายของตลาดเนี่ยก็ไม่มี big deal อะไรที่มันฮือฮามากมายเป็นพิเศษนะครับก็จะมีไฮไลท์อยู่นิดหน่อยนะครับก็คือสโมสรบลูเวฟชลบุรีเนี่ยยอดทีมใน ฟุตซอลลีกนะครับก็ประกาศปล่อยตัวกฤษดาวงแก้วนะครับไปซบนครปฐมยูไนเต็ดลุยศึกไทยลีกหนึ่งนะครับก็ถือว่าบลูเวฟนะครับปล่อยกฤษดาไปสานฝันของตัวเองในการเล่นบอลสนามใหญ่นะครับแล้วก็ได้เล่นลีกสูงสุดด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้กัปตันช้างไปเล่นมาแล้วรอบหนึ่งกับนครปฐมนะครับก็เล่นในไทยลีกสองแล้วก็พาทีมได้ตั๋วเลื่อนชั้นด้วยนะครับซึ่ง ในเที่ยวนั้นหลายคนก็ชื่นชมว่าเอ้ยก็เล่นได้นี่นะฮะแม้ว่าจะคนละแนวทางกับฟุตบอลใหญ่ก็จริงสำหรับฟุตซอลนะครับดูเหมือนว่าเจ้าตัวเองก็ใจเนี่ยคงไม่อยากจะเล่นโต๊ะเล็กแล้วนะครับเพราะว่าก็ได้ลงทะเบียนเล่นในฟุตซอลลีกเล็กแรกด้วยแต่ว่าลงเล่นไปแค่เกมเดียวนั่นเองนะครับดูทรงแล้วน่าจะติดใจสำหรับสนามใหญ่ไปแล้วสำหรับกัปตันช้างนั่นเองนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับเพราะว่ากัปตันช้างนี่ก็ประสบความสำเร็จมากมายกับฟุตซอลนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะหมดความท้าทายไปแล้วนะครับได้แชมป์สโมสรเอเชียนะครับประสบความสำเร็จกับระดับทีมชาติมากมายนะครับคงต้องหาความท้าทายใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของฟุตบอลใหญ่นั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วบูเวก็ต้องปล่อยไปนะครับเพื่อให้นักเตะเนี่ยไปสานฝันของตัวเองนะครับก็รอติดตามผลงานได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับดูซิว่าโยกจากฟุตซอลนะครับที่คนละเวเลยนะครับไปเล่นฟุตบอลใหญ่แล้วก็ในลีกสูงสุดด้วยนะครับดูซิว่ากัปตันช้างเนี่ยจะสามารถปรับตัวแล้วก็สร้างผลงานได้ดีแค่ไหนกับความท้าทายใหม่ๆของตัวเองสำหรับเรื่องของฟุตบอลสิบเอ็ดคนนั่นเองนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะอ่านั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ